เฮ้ยแต่เรานี้ดีกว่า นี่ กด E ไป เสือโด เอาวะก็ยังดีวะอย่างน้อยมันก็ไม่ใช่หมู เอากลายร่างเป็นเสือดีกว่า เฮ้ยอย่างน่ารักอะ่ะ นี่ไงบวก speed กับบวก power ว่ะ มาเจอมิสเตอร์เอในร่างเสือโคร่ง นี่ไงมิสเตอร์เอเสือโคร่ง เฮ้ยโอ้โหเปลี่ยนไอ้นี่ดีกว่าว่ะ เปลี่ยนปกดีกว่าเฮ้ยเปลี่ยน display ดีกว่าเป็นไอ้ตัวเนี้ย เฟี้ยวอ่ะ น่ารักว่ะเฮ้ย มันเป็นเสือหรือแมว <laughs> มันเหมือนแมวเลยว่ะเฮ้ย อ๋อ ไปครับไปครับมาแล้วเสือโคร่งแมว เจอเสือโคร่งแมว ว่ะแมว เฮ้ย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 อะไรอ่ะอะไรอ่ะติดติดติดโอ้โหกำลังแง้วเลย แง้ว โอ้ยโอ้ยมัวแต่แง้ว เฮ้ย ไอ้ของเก็บก่อน เฮ้ย วางกับดักวางกับดัก เอาใครแข็งใครแข็งโอ้ยโหไอ้กอนมันแข็งแล้วมันยังพุ่งได้อีกโห ไอ้กอนนี่มันจริงๆเลยไอ้กอนคุงอุ้ยโหยังแง้วใครไม่ได้เลยเฮ้ย มัวแต่โฮกอยู่มัวแต่โฮก เฮ้ยเฮ้ย โฮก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  โฮกโฮก ไอ้โฮกนี่มันใช้การไม่ค่อยดีเลยวันนี้ควิดดีกว่าโอ้ เออ แง้ว แง้วไม่โดนใครเลยว่ะเฮ้ย แง้วแง้วนี้ดีกว่าโอ้ยติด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 โอ้โหน้องกวิน เฮ้ยเกมนี้เล่นแล้วติดลมอีกแล้ว แง้ว นี่ไม่โดนใครเลย โอ้ไม่ได้เรื่องได้ราวแง้ว โอ้ใครอะ ใครอะเอ้าไม่ใช่เพื่อนกันนี่หว่าโอ้เดินกันเป็นเพื่อนเลยแง้วโอ้ยแง้วไม่ได้เรื่อง เฮ้ย แง้วนี่แฮ แง้ว แง้วแง้วไม่ได้ค่อยได้เรื่องอ่ะอุ้ยไอ้กอนคุงอย่างเงี้ย กอนคุงมันโคตรซิ่งเลยว่ะ แง้ว แง้ว โอ้แง้วโอ้ยโอ้โหแง้วอ๋อแง้วโดนแล้วแต่มันโดนทีละ8 เอ้ย50โอ้โห50โคตรเบา เก็บของก่อนเก็บของ แง้ว แง้ว double kill ไปดิ แง้วไปกิน แง้วโอ้ไปโดนนี่แง้วไปกินโอ้ยดิบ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  เงี้ยว <laughs> เจอแมวเหมียวไม่ใช่เสือแล้วดูดิมันเป็นแมวไปแล้ว แง้ว แง้ว แง้วไหมล่ะโอ้ย แง้วโอ้โหโดนห้าสวบ ไอหมูดิบมันยังแรงกว่าเลยไอ้นี่มันแง้ว แง้วไหมล่ะแง้ว โอ้ยแง้วโอ้ยอะไรนะ แง้วไปกินแง้วไปกินแอบก่อนดีกว่าเฮ้ยเราอยู่อย่างสงบดีกว่า เราคอยยิงแง้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหจะหลบไม่ทันโอ้ยหลบไอ้ตัวนู้นมาเจอตัวนี้เวรกรรม แง้ว โอ้โหแง้วไม่ค่อยจะโดนเลยว่ะเฮ้ยหมูดิฟนี่มันดิฟหมูดิฟ หมูมันแรงเหรอแง้ว แง้วโอ้ยโดนน้องกวินแง้ว โอ้เอ้ยเอายังได้อันดับยังติดอันดับอยู่อ่ะโอ้ยอันดับ3เหรอโอ้โห โอ้โหเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันมีอะไรให้ครับ ไอเสือนี่ไม่ได้เรื่อง เดี๋ยวเก็บตังค์ก่อนไม่อยากได้เสือเลยเสือมันแง้วไม่แรงเนี่ยอันนี้อะไรอ่ะอ๋อมี quest ด้วยเหรอ เอาเรื่อง อ่ะลงต่อลงต่อ แง้วไปกิน เฮ้ยตัวอะไรวะน่ะ ไดโนเสาร์เหรออุ้ยโอ้โหไอ้กอนนี่มันเล็งเราอย่างเดียวเลยนี่หว่าอันตรายว่ะไอ้กอนเนี่ย โหแล้วที่หลบก็ไม่ก็จะมี นี่เนี่ยแง้วไปก่อน เรายึดตรงนี้แหละเรายึดตรงนี้แหละ นี่ไงแล้วเราก็แง้ว เฮ้ยตรงกลางมันมีอะไรวะน่ะนี่ไงแง้วไป โดนไหม เฮ้ยเอามันหายตัวมาเฮ้ยน้องกวินมันหายตัวมาได้ไงวะเฮ้ย โอ้แง้วไปกิน นี่แช่แข็งอุ้ยโอ้โหโดน โอ้เอาว่ะ โอ้ยโอ้โหน้องกวินอีกแล้วเฮ้ยน้องวินมันโหดว่ะเฮ้ย แง้วไปก่อนแง้วไปก่อนเราค่อยคุยแง้ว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  แง้วไปก่อนเราค่อยคุยกันเราค่อยว่ากัน แง้วไปก่อนโอ้โหตัวนั้นก็ปั่นแง้วไปก่อนเราค่อยว่ากันเอาเว้ยเฮ้ยแง้วอย่างเดียวเรา triple kill อ่ะเฮ้ยแง้ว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 โอ้โหโดนอะไรวะเนี่ย โอ้สา triple kill แอบก่อน แอบก่อนแถวนี้ไม่ปลอดภัย แง้วไปก่อน เฮ้ยใครวิ่งมาอย่างนี้นี่ไงแง้วดักหน้า เฮ้ยเฮ้ยหมูซิ่งโอ้ยโอ้ยหมูซิ่ง ไอหมูซิ่งโอ้ยเราเป็นเสือแต่เราไม่ค่อยซิ่งว่ะไอ้ตัวนั้นก็กิ้งได้ โอ้ไอ้แง้วไปกิน เรายิงระยะไกลดีกว่าเราต้องยืนระยะไกล แง้วไปกินเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเริ่มได้แล้วไอ้กอนนี่มาไอ้กอนนี่แน่ โอ้ยโอ้โหไอ้กอนมันแก้แค้นไอ้กอนมันคือไดโนเสาร์เขียวไอ้กอนไอ้กอนมาที่เลยไอ้กอนนี่แน่น้องกวินเอ้ยน้องกวินมันติดเอาเลยนี่ก็ติดตามน้องกวินอีกเจริญแล้วเจริญละไม่ติดไอ้กอนนี่แน่เอ้าโดนน้องกวินสวบโอ้โหไอ้กอน ไอ้กอนนี่แน่เอ้ามาติดแทนเขาอีกเจริญ โอ้ยโอ้โหโดนไปทั่ว Cat so cute น่ารักมากอะบอกเลยไม่มีความเป็นเสือตรงไหนเลย ไอ้กอนมันล็อกเป้าเราอะเฮ้ยไอ้กอน ไอ้กอนอีกแล้วโอ้ยกอนมันล็อกเป้าเราปล่อยมันไว้ไม่ได้ไอ้กอน กอนไปไหนละเฮ้ยเราเก็บของดีกว่าอย่าไปยุ่งกับมันเลยดีกว่าเอาจะไม่ยุ่งกับใครก็โดนโอ้โหเอ้ย ไปละ เราอยู่ที่ของเราดีกว่า ยุ่งกับใครอะโดดลงไปแล้วก็แง้ว แง้วลงดินแง้วลงดินเอ้ยไอ้กอนไอ้กอนเฮ้ยไอ้กอนมันไม่เจ็บได้ไงวะเฮ้ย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 กอนแม่งเฮ้ยกอนแปลกๆละ กอน ไอ้กอนไปละไอ้กอนไปแล้วอ่ะ แง้วไปหนึ่งทีเอ้าแง้วได้แง้วโดนแล้วก็โดนเขาแง้วคืน นี่ก่อนนี่ก่อนโอ้มันเถื่อนว่ะนี่แน่ไอ้กอนเฮ้ยไอ้กอนชนมันตอนกิ้งๆไม่ได้ด้วย โอ้นี่แน่เอ้ยโหดูดิโดนรัวๆเลยเฮ้ยไอ้แก๊งไดโนเสาร์มันโหดว่ะเฮ้ย ไอ้แก๊งไดโนเสาร์เหรอเฮ้ย ไอ้แก๊งไดโนเสาร์โอ้ยคือแก๊งไดโนเสาร์ โอ้ ไอ้แก๊งไดโนเสาร์มันโหดจริง หมูเหรอหมูโอ้ย จัดตัวนู้นมาโดนตัวนี้เอ้ยเราต้อง safety ว่ะเราต้อง safety แล้ว เรา safety ดีกว่าอยู่อย่างสงบ อยู่อย่างสงบไอ้กอนมาแกไอ้กอนมาแกมันกิ้งกิ้งกิ้งมาแก นี่แน่กิ้งแล้วติดเหรอกิ้งแล้วติด กิ้งแล้วติดก็โดนเดี๋ยวต้องดูไอ้กอนดีๆไอ้ตัวเขียวๆอ่ะ เราเงี้ยว อย่างเดียวเฮ้ยมาแล้วมาแล้วนั่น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 มาแล้วโอ้ยังจะโดนอีกอุตส่าห์หลบแล้วโธ่ ไอ้กอน ไปไหนเอ้าโดนแย่ง ไอ้นี่ปะเนี่ยไอ้กอนเอาโดนปะเนี่ยเอาไม่โดนโดนใครวะเนี่ยโอ้ยกอนอย่างเงี้ย ตอนนี้เรามีโจทย์ไก่กอนแล้วตอนนี้ ไอ้กอนคุงกอนคุง เอาไอ้นี่ไปก่อนแล้วกันก่อนบักกอนเอาตัวใกล้ก่อนแง้วไปหนึ่งที เฮ้ยต้องระแวงต้องระแวงเอ้ยไอ้กอนมาไอ้กอนมาไอ้กอนมาหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน นี่แน่ไอ้กอนเอาคืนเอาคืนจำได้จำได้ชื่อนี้กอนคุง เฮ้ยมันมาอีกแล้ว มาอีกแล้วไอ้กอนคุง กอนคุงกอนคุยโอ้โหเอ้ย กูตาจัดการไอ้กอนคุงได้เจอ555มาอีก เฮ้ยไอ้ก่อนคุงนี่หว่านั่นไงเอาไม่ใช่นี่หว่ากวินเหรอ โอ้ย นี่แน่ โอ้ยเฮ้ยก่อนคุงก่อนคุงก่อนคุงเอาจังเลยเอาคืนเอาว่าโอ้ยโอ้ยเป็นอะไรวะเนี่ยไอพอผมเอาไอ้กอนคุงไอ้ฮ่าฮ่ามันก็มาเอาผมเนี่ย แต่ละคนโอ้ เกมก่อนเกมมัน เฮ้ยเอาว่ะได้เวลาเราไปเปลี่ยน จาก เสือโคร่ง ขอแบบดีๆหน่อยดิ อ่าฮะ เสือเบิ้ล ได้คืนมา1,000โอ้ อะไรวะเนี่ย <coughs> ไปดีกว่าปะเราได้เวลาละได้เวลานอนละจริงๆเราว่าจะลง3 ทุ่ม ไปเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปกับกอนคุงนะคู่รักคู่แค้นของเรา นี้ <coughs> นอนก่อนนะพี่นี่ไงผมมันกำลังจะไปนอนเหมือนกันครับก็ขอบคุณทุกๆคนมากนะครับขอบคุณน้องเบิร์ดน้องคาโก้น้องปองปีดาด้วยนะครับน้องกัญญาโคอะไรเนี่ยกัญญาคนคมศิลป์ด้วยนะครับท้องน้องทัปนัท น้องพรชัยนะครับน้องอะไรเนี่ยดีดีเด็ด น้องซิโรรัตนะครับคาโก้กวินด้วย <coughs>